อันนี้เราก็มาต่อที่ชนงานนะครับผม นี่ดูน้องขวัญของเรา ดูเจ้าขวัญนะครับ
นะครับสองหนุ่มก็เริ่ม
นี่ <laughs> เจ้าขวัญเราไม่ยอมนะครับผม
สีเกิดขึ้นนะครับ มุมแดง
<laughs> ดูนะครับ
บัวบานนะครับมุมแดงนะครับ อ่าส่วนมุมน้ำเงินนะครับ ขันเงินนะครับ ขันเงิน ขวัญเงินนะครับ ต่อไปนะครับ เอา ขวัญเงินถอยหลังให้บัวบานบัวบานยืนตั้งหลักนะครับ
นะครับ เจ้าขวัญเรากลัวหรือเปล่านี่พี่ขวัญเรากลัวหรือเปล่าครับ
ยกสองเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ เสย เสย
จังจังจังเอาแต่บักอันนี้กินเอาแต่
อ่าสองหนุ่มก็มองจ้องตากัน เพราะว่าเป็นเสี่ยวกันนะครับ เป็นเสี่ยวกัน เขาเรียกว่าเกลอนะครับสองเกลอสองเกลอเจอกันนะครับ
นะครับดูงานนะครับ ดูชนงานนะครับ
ออกงานกันบ่อยครับเพราะว่า
เอาเอา เอาไอ้ขวัญเราไอ้ขวัญเรากลัวหรือเปล่านี่
ต้องหาเด็กใหม่
อ๋อใช่ใช่ครับใช่
ไอ้ขวัญเรากลัวหรือเปล่าครับ
อีกอีกยี่สิบปีนี่ก็แม่อยู่เสกจะเท่าแล้วนะ
จะเก
จะแก่นะฮะ
ขวัญก็จะเก
มันก็จะแก่ด้วย
ต่อไปก็
ไม่ใช่นะช้างไม่แก่นะคนแก่ คนแก่ เราจะปีเลย
ครับ
แม่นหาสิบ
ดูเด็กชายขวัญของเรานะครับ
ปีนาเกษียณครับ
โอ้ยปีนาเดี๋ยวกินเงินผู้เฒ่าแล้ว
แอน
ไม่ได้กินเงินเสียบ้านนะครับกินเบี้ยเบี้ยไป
เอาเอาเอา พี่ขวัญเราสายกินเหมือนเดิมนะครับ อยู่ไหนก็ยังเป็นสายกินเหมือนเดิมนะครับผม
กลัวช้าง อ่ะมาหาที่เล็ก
เหมือนกันไหมครับผมนี่ครับ คล้ายกันไหมครับผม เจ้าบัวนี้หน้าอ้วนมากเลยนะครับ เจ้าบัวบานนี้อ้วนนะครับผม
ควานคุมอยู่แล้ว ไม่ออกอาการแต่ว่าถ้าปล่อยด้วยกันสองเชือกโดยที่ไม่ได้ว่า
ดูงานนะครับ
สรุปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
เอาเอาเอาเฮ้ยหันไปหาเจ้าเจ้าขวัญแล้ว
นี่ของแท้ครับ
ดูครับดูมีป้อนยากันด้วยนะครับนี่จุ๊บกันหน่อยเป็นไงบ้างนี่น้องขวัญเราทักทายนะครับนะครับว่าไม่สบายเลยครับ ดูนะครับนะครับเอ้ยเอ้ยจะแทงแล้วจะแทงแล้วจะแทงแล้ว เจ้าขวัญเราเหมือนจะกลัวนะครับผม เจ้าขวัญเราเหมือนจะกลัวนะครับผม
เพื่อนเพื่อนกลัวนะครับ เพื่อนกลัวบัวแล้วเอ้ยว่าไงเพื่อน จำเราได้ไหม
น้องขวัญเราเหมือนกลัวนะครับผม
ถ้าเอาเจ้าเงิน เล่นกับชื่นใจจะสนุกกว่านะผมว่า ไหน ไม่เอาเจ้าเงินไปสู้ไปเล่นกับชื่นใจ เอาธันวามา อ๋อแฝดชื่นใจน้ำอ้อยนะ
อ๋อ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  ดูครับเหมือนกันไหมครับผมนี่นะครับ เอฟ ซี ครับเหมือนกันไหมครับคล้ายกันไหมครับเหมือนกันมากเลยนะครับยังกับแฝดกันจริงๆนะครับผม นี่เอ้ยเอ้ยไปจกอีกแล้วไปจกอีกแล้วไปจกอีกแล้วนะครับผม
ขี่ทุกวันครับเดินทุกวัน โรงเรียนสอนสิริสอนเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับปล่อยปล่อยให้เขาอยู่เลยครับปล่อยอยู่สองสองพี่น้องของเขานะครับผม
อ้าวไอ้บัวไม่แทงเพื่อนครับชุดนี้ สงสัยจำเพื่อนได้ดี
อืมอืม
ย่ำแดงเข้าสีแดงเป็นยางพอแล้วกันอีก
ดูครับ เจ้าบัวนี้อ้วนตุลุนะครับน้องขวัญเราหนุ่มก้านยาวนะครับเหมือนพ่อนะครับ
มันไม่ใช่ช้างผมครับ พวกเขาไปอยู่บ้านครับ
จังจังไปเอาบังนัดเอาบังจัง
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้ว
สิงสิงเอาบังนัดเอาบัง บังนัดบังนัด
อย่าเพิ่งนะครับเพราะว่าท้องกำลัง
ไปหยิบไปหยิบหอยไอ้เงินมา
เออ
เอาละฮะบัวบานตกดากแล้ว
น้องขวัญเรานิ่งผิดปกตินะครับผม
อะไรนะ
จากอยู่บ้านนี้ไล่แทงพี่นะครับพอมาอยู่นี้โดนเพื่อนแทงนะครับผม ถอย
เริ่ม
เฮ้ยบัวบานโอ้โหบัวบานช่วยพ่อนะ บัวบานช่วยพ่อเอ้า โอ้ย ไอ้พิเซก มาเอาของน้าดอกไอ้ลานี่ สงสัยเสียบ
ไปแล้วไปแล้ว
ว่าไงครับ
น้องขวัญเงินเรากลัวนะครับผม
ทำไม บัวมอมแมมจังครับถ้าบัวสะอาดไม่ใช่บัวครับ สโลแกนครับ น้ำไม่อาบแต่ว่าเนื้อหอม
หอมหรือเปล่าเนี่ยเจ๊ นี่ โอ้มาทีละโถงเลยครับ
มันก็เป็น นาเล็กนะครับผม นั่นนะครับ ควานของ หนุ่มเสกนะครับผมกับ ขวัญเมืองนะครับ นะครับนี่เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อยากมาเล่นน้ำไอสอนนี่นี่ ไอสอนไม่ไหวแล้วยอดติดสองมือแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาเร็วมาเร็ว เยอะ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  เยอะเยอะควันเยอะ
วันนี้กี่ช่องครับนี่เห็นท้ายแล้วใครอีกเนี่ย
อันนี้ช่องนี้ครับ ช่องของ นี่นะครับ
มีมะพร้าวอยากกินมะพร้าว อยากกินมะพร้าวแต่ว่า
เพราะว่าเราดูแลกันตลอด
อ้าวนี่ครับดูไอ้ขวัญของเรานะครับ นี่บัวบานมาแล้วบัวบานมาแล้ว เอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว ไอ้ขวัญเรากลัวนะครับอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านไล่แทงพี่นะครับพอมาอยู่นี่โดนพี่ไล่แทงโดนเพื่อนไล่แทงนะครับ <laughs> อยู่บ้านนี้ไล่แทงแต่พี่ทองคูณนะครับผมพอมาอยู่นี่โดนเพื่อนโอ้โห น้องขวัญเราเหมือนจะกลัวนะครับนี่ นะครับ นะครับเอ้ยเข้ามุมแล้วเข้ามุมแล้ว เข้ามุมแล้วนะครับผม เอ้ย มาแล้วครับมาหาควานแล้วครับ ถอย ดูครับ ขึ้นแล้วขึ้นขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วนะครับ
ซ้ายเลี้ยงข่อย
<laughs> ขึ้นแล้ว
ปักซ้ายเลี้ยงข่อยโอ้โห บัว
เอา เอ้ยจะขึ้นแล้วนะครับจะขึ้นแล้วนะครับ
บัวใจเย็นบัว
อันนี้มันสายเหลียงหรือเปล่าครับนี่เอ้ยเอ้ยนี่เพื่อนเจ้านะเว้ย
ขาที่ห้าออกมาครับ ไม่ขาที่ห้าออกมาครับขาเล็กครับอารมณ์ไม่อยู่
อืมน้องขวัญเรา น้องขวัญไม่นิ่งเลยนะครับผมอยู่บ้านไล่แทงพี่นะครับผม <laughs> หมดสภาพน้องขวัญเงินของเราเลยนะครับผมโอ้
อะไร มะพร้าวอีกแล้วเหรอ
นี่ครับชนงานอีกครั้งนะครับ ชนงานนะครับผมหนึ่งสอง
ทั้งทั้งงาทั้งจานี่
แจกมะพร้าวพ่อค้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีมีการโยกด้วยนะครับผม
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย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 โอ้โหเท่มากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออสวยงามมาก เครื่องอยากเลยบัวครับผมน้องเฮ้ยบอกพิษอยากได้เมีย บอกว่าหันบอกพิษว่าลูกชายอยากได้
ชนงานแล้วนะครับ
ลูกชายอยากได้เมียลืมไป เอาได้แล้วบ่
เอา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 ดูครับเจ้าขวัญเรานิ่งเรานิ่งมากเลยนะครับผมวันนี้ครับ เด็กชายขวัญเรานิ่งนะครับผมวันนี้
ป้อนบัวมาแล้ว คือหอม
อืม มาดูน้องขวัญเรานะครับผม วันนี้วันนี้วันนี้ไม่ซ่าเลยนะครับผมวันนี้น้องขวัญเราไม่ซ่าเลยนะครับผม ครับในเร็วครับ
เอาให้เงินกินเลยนี่
ครับยังไงนี่ ครับครับเร็ว
เอาใครอยากบ้าน
ครับ
อันที่ขี้มือนี่ครับผมเป็นเกลือแท่น
ที่ไหนบ้างมีไหมครับ
ผู้ใดล่ะ
อืม
โอ้โหน้ำต่อแตกครับ เราเคยกิน เอาไปให้ชื่นเบิ้ง
สมน้ำสมเนื้อมาก
เอาไปให้ชื่นนะ
เป็นไงบ้างหื
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครจะเอาให้ชื่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้แหงมั้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนหลังก็ได้ตอนหลังก็ได้
รอไอ้สิ
อย่าเขียนมันกัด
โยน
ครับเรามาดูน้ำ
ดูครับเด็กชายขวัญเรา
ระทึกครับ
ไอ้ ไอ้จะกินน้ำไหมวันนี้
เอา
นี่แหละครับพูดลาตรงไหน ฮะ
มาดูว่าน้องใจจะ
นี่น้องขวัญเรานะครับผม
ให้ยังไง
ดูครับ อยู่อยู่อยู่บ้านเลยเลยแท่งไอ้มัน <laughs> พอมาอยู่นี่ถึงเขาเลยแท่ง <laughs> ดูนะครับนี่ดูงาดูงา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลัวหรือเปล่านี่กลัวหรือเปล่านี่ เด็กชายขวัญเรากลัวหรือเปล่าครับ เด็กชายขวัญเรากลัวนะครับผมวันนี้ครับไปแล้วไปแล้ว
หาง หางเลย หางบัวบานโอ้โหเล่นเกมดีกว่าครับใครอยากได้หางบัวบานนะ อันนี้คือของ ท้ายแล้วใช่ไหมท้ายแล้วครับท้ายแล้วท้ายลูกกี่บาท
เอาเอาเอา ไอ้ ไอ้บัวบานนี้เดินตามแต่พี่ขวัญเลยนะครับจะขึ้นจะขึ้นพี่ขวัญของเราหรือเปล่านี่ <laughs> พี่ขวัญเราจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเพศหรือเปล่าครับ <laughs> ดูครับนี่ครับไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาเอาขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว ครับเอาเอาเอามันตามแล้ว เฮ้ย นี่ดูดูไอ้ขวัญ ไอ้ขวัญไอ้ขวัญเราเรากลัวนะครับไอ้ขวัญเรากลัวนะครับดู เดินอย่างเดียวเลยครับ ไอ้ขวัญเดินอย่างเดียวเลยครับเดินหนีอย่างเดียวเลยครับเฮ้ย
โอ้ พี่ใหญ่ขายกับข้าวนี่เล่ามากที่นี่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว <laughs> ดูเออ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 ไอขวัญไอขวัญไอขวัญ เอา นะครับ ไอขวัญจนมุมแล้วนะครับไอขวัญเราจนมุมแล้วนะครับ ไอขวัญเราจนมุมแล้วครับ ดูครับนี่ดูครับคล้ายกันไหมครับผม ดูครับ เฮ้ยเฮ้ย เสียงครับหน่อยเร็วครับหน่อยเร็วเสียงเหมือนกันไหมครับเร็ว ครับเสียง เสียงเหรอ นี่ เอา นี่ นี่ <laughs> เสียงเหมือนพ่อไหมครับผมเสียงเหมือนพ่อนะครับผม ดูดูลูกตาโอ้ ไอขวัญไอขวัญเรากลัวแล้วครับ ไอขวัญเรากลัวแล้วครับผม เอา นะครับ <laughs> นี่ครับ คลิปนี้เราก็น่าจะ ฝากลากันเพียง เท่านี้นะครับผม เบื่อแบบไหนวะ นี่ก็ ขอบคุณครับ